กลับมาเมื่อเช้าด้วยอ่านี่เป็นสีสัน
นี่ค่ะสีสันข้างสนาม อันนั้นดูตัวเองอยู่หรือเปล่าคะ
เหรอ
เสื้อชมพู โบกมือให้กล้องหน่อยค่ะ
นี่
นี่ตากล้องเราก็ตัดไวเหมือนกันนะคะ
ตากล้องตากล้องเราก็เป็นคนเจ้าชู้คนหนึ่งอะครับ
อืม
มาเลยแอร์เย็นฉ่ำครับมาให้กำลังใจกัน
ใช่นี่โบกมือให้กล้องสี่คนนั้นถูกต้องแล้วค่ะ เมื่อกี้ยังไม่ได้โบกมือ
อ่าภาพยังจับอยู่ครับ
อ่าจับไม่พักเลย
แก๊งแก๊งเยาวเอ้ยโอ้โหโบกมือให้กล้องหน่อย
บกมือให้กล้องหน่อยเร็ว
เอ อไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว
กล้าลงมาแข่งกับน้องๆเปล่าทีมชาติมุมนั้นน่ะ
เออ
ทีมชาติมุมนั้นน่ะมาสู้กับน้องๆหน่อยไหม่อ่า
<laughs> นี เออก็มายกเซตเลยครับ
ครับ
นี่เอ้ยอุ้ยฉันออกกล้องฉันออกกล้องแล้วเธอนี่
นี่ไง ถ้าบอลเข้าจุดนะอ้าวทีมงานสวยจังเลย
ทีมงานของเราค่ะ
ทีมงาน
ครับคนนี้โอ้โอ้น้อง
เอานี่ไง
อ่า
อ้าว
อุ้ย
เรา
ใครสวย
มีกล้อง
สวยกว่า
กว่ากัน
คู่
ค่ะ
มีกล้องคู่
ตัดสลับกล้องคู่กันเลยทีเดียวนะคะเอากดใจให้กับทีมภาคด้วยนะคะรักนะจูบุ
ครับสวัสดีครับ
นี่มาแล้วครับนี่ดัง
เออนี่
จากที่
โอ้
ที่ไหนเนี่ย
ทีมอะไรคะ
ตักกะตุนเบ้าตักกะตุนตักกะตุน
โอ บีอี ซี
มองกล้องหน่อยลูกตักกะตุน
แต่กระตุนได้ยินเสียงพี่ไหมลูก
อ่าไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องตักกะตุนไม่สนใจเลยเออโอ้เอาขอหัวใจแอดปุ๊กได้แล้วโอ้โหเอาครับหกพันขอบคุณมากนะครับอ่ะอย่าดมไปอย่าดมดันดำเอาแดงไปเออโอ้โห
เออ
นี่ครับขอบคุณมากนะครับ
นิดๆหน่อยๆนะคะ
นี่น้องปายค่ะนภัสสรค่ะก็มา น้องปายอยู่ไหนลูก อยู่ไหน
น่าจะเดินอยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้อ่า
อ๋ออยู่ทางนู้น มาแล้ว
นี่บรรยากาศกองเชียร์ของบดินทร์เดชาสิงห์สิงห์เสเนน้องแก้มเหมือนยังไม่ตื่นนะน้องแก้ม
สิงสิงค่ะเสนี
เน
นี่ไงนี่ไง
นี่
่
น้องๆ
ตอนนี้ออก
อ๋อตัวเล็ก
มาเอ
จอแล้วนะ
ตัวน้อยมากเลย
อเอออย่างงั้นอย่างงั้นนี่